สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ที่สวนศิลป์สะเลเตนะครับ ผมจะพาทุกท่านชมสวนนะครับ วันนี้จะพาชมโซนของไผ่ซางหม่นนะครับ ที่สวนเนี่ยก็จะมีการปลูกไผ่ไว้นะครับ ไผ่ซางหม่นปลูกไว้หลายกอนะครับ โอเค มาดูกันว่า ระหว่างไผ่ซางหม่นเนี่ย เราได้มีการปลูกต้นอะไรไว้นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นยางนานะครับ ต้นยางนาปลูก ใช้เวลาเท่ากันนะครับ ประมาณ 5 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นทรงพุ่มที่สวยนะครับ โอเค เห็นแตกใบยอดก็สูงแล้วนะครับ ความสูงตอนนี้น่าจะประมาณ 5-6 เมตรได้แล้วนะครับลำต้นก็ตรงเปล่านะครับ โคนต้นก็อวบนะครับ ถือว่าก็งดงามนะครับ อันนี้เป็นยางนานะฮะ ใกล้ๆกับยางนานี้นะครับ คือต้น อะไรครับ ทราบไหมครับ ต้นคะน้าเม็กซิโกครับผม เป็นคะน้าเม็กซิโก เป็น ไม้ต่างประเทศนะครับ ยอดอ่อนแล้วก็ใบอ่อนสามารถรับประทานได้นะครับ บ้านเราก็เรียกว่าผักชายานะ หรือว่าผักผงชูรสนะครับ ผมก็เก็บมารับประทานนะครับ ทำอาหารผัดก็ได้นะครับ ใส่ต้มแกงก็ได้ ตรงโซนของไผ่ซางหม่นตรงนี้ผมได้ปลูกต้นยางนาแทรกไว้ 2 ต้นนะครับ นี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ปลูกใกล้ๆกันนะครับ เวลาก็แต่ว่า ต้นนี้จะ เหมือนจะ ลำต้นจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นทรงพุ่มสวยงามนะครับ ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างถี่นิดนึง ประมาณ2เมตร50นะครับ ก็งดงามดีนะครับ ก็อยู่ระหว่าง ไผ่ซางหม่นนะครับ ผมปลูกไว้เป็นแนวนะครับ ไผ่ซางหม่นอายุ 5 ปีนะครับ จะท่านสังเกตว่าที่ ลำของไผ่ซางหม่นนะครับ จะมีแป้งสีขาวๆนะครับ ติดอยู่ก็เป็นสิ่งยืนยันว่าอ๋อนี่คือเป็นไผ่ซางหม่นแน่นอนนะครับ อันนี้พาชมก็อาจจะเป็น กอที่มีลำเยอะไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาได้สางกอนะครับ อันนี้ให้ชมนะครับ ที่เห็นเป็น ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นรอยที่เกิดจากการ เผานะฮะชาวบ้านมาขอ เผาเอาต่อนะครับ มีต่อขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นต่อหัวเสือนะครับ ต่อใหญ่เลยแหละนะรังใหญ่มากนะครับเขามาขอเขาเห็น ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ได้นะครับ อันนี้จะเป็น ลักษณะของลำไผ่ซางหม่นนะครับ จะมีคราบแป้งขาวๆนะครับ เป็นลำที่ยังไม่แก่มากนะครับ นี่ก็หน่อไผ่ซางหม่นถือว่ามีประโยชน์นะครับ หน่อก็อร่อยนะครับ สามารถรับประทานได้นะลำก็สามารถใช้ ในทำประโยชน์ในการก่อสร้างทำเครื่องมือจักสานนะครับ อันนี้เป็น ไผ่ที่ผมปลูกไว้นะครับ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างจริงจังนะครับ ก็บอกชาวบ้านเหมือนกันว่าถ้าใครอยากได้ไผ่ไปทำประโยชน์ก็มาตัดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ อีกกอหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ อีกกอหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็ปลูกพวก ผักผงชูรสนะครับ หรือว่าไชยาแทรกไว้ นะครับอันนี้มีต้นอย่างอื่นด้วยนะครับ ต้นตรงนี้มี ยางนาด้วยนะครับ มียางนาปีนี้ก็เริ่มงาม ต้นนี้ก็ ถือว่า เล็กกว่า2ต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ก็รอดแล้วนะครับ มี ใกล้ๆกันก็มีผักติ้วนะครับ ต้นติ้วก็ ต้นติ้วนี้ก็โตนะครับ เก็บใบไป ประกอบอาหารอร่อยนะครับ อันนี้มีต้นมะขาม ต้นมะขามก็อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ต้นมะขามต้นนี้ปลูก นะขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ปลูก ก็โตเช่นเดียวกันนะครับ มีประโยชน์นะครับ ต้นมะขามใบอ่อนก็เอาไป ทำ อาหารนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับอาหาร ครับ อันนี้เป็น ไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนไผ่ซางหม่น ปลูกเรียงเป็นแถวนะครับ โอเคสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม สวนศิลป์สะเลเตนะครับ อีกครั้งเรื่อยๆ พยายามทำออกมาบ่อยๆนะครับทำออกมาบ่อยๆ ให้ท่านได้เห็นว่า เรามีพันไม้อะไรบ้างในสวนของเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้มีความสุขในการทำงานวันนี้นะครับ สวัสดีครับ